วันนี้รัฐมนตรีที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็ไปมอบนโยบายเร่งด่วน นะนโยบาย7เรื่อง Quick Big Win แก้ปัญหาเศรษฐกิจในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ Quick Big Win ก็คือ นโยบายมาตรการที่ทำเร็วมีผลลัพธ์รวดเร็ว ก็มีตั้งแต่เรื่องภาษีสหรัฐเจรจาการค้า นะแล้วก็มีการค้าชายแดนไทยกัมพูชานะการช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบ นะมีการดูแลค่าครองชีพนะรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรนะจะไปเพิ่ม G2G กับจีนนะแล้วก็ช่วยเกษตรกรไร่ละพัน นะแล้วก็เสริมผู้ประกอบการ SME ให้แข็งแกร่ง นะมีการสนับสนุนการเปิดตลาดใหม่อย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก็ไป กำชับมอบหมายนโยบายแล้วก็ย้ำว่าดูแลประชาชนทุกกลุ่มแล้วก็ผู้ประกอบการไทยให้มีความเข้มแข็ง Quick Big Win นะ7นโยบายพาณิชย์นะที่มีการ เร่งเป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะเร่งทำก่อนเลย นี่ครับ อันนี้คือกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
คือคุณศุภจีเนี่ยถ้าไปดูในโลกโซเชียลนะโอ้โหเสียงตอบรับล้นหลามมาก ตั้งแต่วันที่ชี้แจงนโยบายในที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ
ทำการบ้านมาขึ้น ข้างหลังเลยไงเป็นจอ
อืม
แล้วก็อธิบาย
นี่ไง
เวลาอธิบายเนี่ยพูดมากกว่าในจอด้วย
ค่ะ
นั่นแสดงว่าทำการบ้านมาเข้าใจมา
เออใช่
แล้วที่เสียงล้นหลามในโลกโซเชียลสนับสนุนอันหนึ่งก็คือ การดูแลเรื่องค่ายาค่าเวชภัณฑ์โรงพยาบาลเอกชน
ใช่อันนี้ถูกต้อง
โอ้โหเสียงตอบรับในโลกโซเชียลฮะ
ค่ะ
เยอะมาก การควบคุมค่ายาโรงพยาบาลเอกชนที่จะทำก็จะไปทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มนะเปิดเผยราคายาอย่างชัดเจนควบคุมต้นทุนและราคาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นอย่างนี้เป็นต้นเพราะไม่ใช่ว่าคนที่ไปใช้โรงพยาบาลเอกชนทุกคน พร้อมที่จะถูกฟันหัวแบะ
อืมมันแพงอะราคา
เนี่ย ท่านก็จะทำ